สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊ะพาไป ผมชื่อป๊ะนะครับแล้ววันนี้ป๊ะมากับชาเอมด้วย เรามาเที่ยวกันที่ถ้ำพระธาตุอุทยานแห่งชาติเอราวัณจังหวัดกาญจนบุรี จะเป็นยังไงกันบ้าง ติดตามกันเลยครับ ไป ตอนนี้เราชำระค่าบริการแล้วนะครับ ตามค่าอัตราอุทยานนะ ซึ่งเราเข้ามาตอนนี้คือเสีย หนึ่งร้อย บาทนะ แต่ว่าเดี๋ยวอีกไม่นานเขาจะปรับค่าเข้าใหม่นะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นแล้ว เดี๋ยวต้องเดินขึ้นประมาณ หกร้อย เมตรนะครับ เราจะมีเจ้าหน้าที่นำทางอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลย เออ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เตรียมน้ำไปด้วยนะครับ เหนื่อยเอาเรื่องอยู่ไป
ใช้เวลาเดินประมาณชั่วโมงครึ่งไปกลับ
ลุยกันเลย เดี๋ยวเราเดินขึ้นบันไดตรงนี้แหละครับ จะบอกก่อนว่าเท่าที่อ่านข้อมูลมานะครับ ก็คือถ้ำเนี้ยค่อนข้างมืดนะครับ เตรียมไฟฉายเตรียมอะไรอย่างนี้มาด้วยจะดีมากเลยนะครับ ถ้ำค่อนข้างลึกนะครับ ประมาณ สองร้อย เมตร แล้วก็มีหินงอกหินย้อยตลอดทางสวยงามมาก แต่ก็ยังไม่เคยเห็นของจริงนะ เดี๋ยวไปดูนี่แหละว่าเป็นยังไงสวยงามขนาดไหนนะครับ ที่นี่มีมดกับแมลงเยอะนะครับ มดเนี่ยเยอะมากเลยไต่เต็มขาเยอะแยะเลย ก็เอาซอฟต์เฟลเอาอะไรมาฉีดนิดนึงเนาะ จะได้กันได้นะครับ เพราะยืนเฉยๆแป๊บเดียวเนี่ยมดขึ้นแล้ว แล้วตรงทางขึ้นนะครับ จะพาไปดูว่าคงเป็นของนักท่องเที่ยวหลายๆคนนะ ไม่ก็ของอุทยานจัดไว้ให้ นี่ มีไม้ไผ่ค้ำยันขึ้นไปให้ด้วยนะครับ สงสัยจะชันพอสมควร น่าจะหยิบขึ้นไปได้นะ แล้วก็เอามาคืนด้วย อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราขึ้นกันแล้ว ขึ้นจริงๆแล้ว นี่เขาบอกว่ามีป้ายแนะนำการท่องเที่ยวนะครับ บอกว่าทางทางขึ้นมีระยะ หกร้อย เมตร ใช้เวลาเดินประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง สูงจากระดับน้ำทะเล เจ็ดร้อยยี่สิบหก เมตรนะครับ มีความลาดชันมาก ต้องเดินขึ้นเขาเกือบตลอดทาง ไม่เหมาะกับผู้สูงอายุ และมีโรคประจำตัวสุขภาพไม่แข็งแรงโอเค เราเริ่มเริ่มเดินขึ้นกันแล้วนะครับ เก้าโมงครึ่ง หยิบไม้มาสองอันด้วย เผื่อต้องใช้นะ กลัวมันชันมากเดี๋ยวไม่ไหว ขาขึ้นไม่เท่าไหร่นะ ขาลงเนี่ย เนี่ยเจ็บเข่า ถ้าไม่มีไม้ช่วยนะ โหทางเดินนี่เป็นบันไดนะครับ ระยะแรกเนี่ยเป็นบันไดรัวๆ
เหนื่อยยัง
วันนี้ที่มานะครับ อากาศค่อนข้างอบอ้าวเลยนะ เหงื่อออกเต็มตัวเลยเนี่ย มันไม่ระเหยออกไปอะ มัน มันอ้าว มันความชื้นในอากาศมันเยอะอยู่แล้วนะ
ตกใจฮะ อ้าว
ไม่ใช่ คนละอ้าว เดี๋ยวนี้เราขึ้นมาแค่ กี่นาทีเองอะ ห้านาทีเอง นั่งพักแล้ว มันขึ้นรัวๆนะ เนี่ยทางที่มาเมื่อกี้ นี่ขึ้นอย่างเดียวเลยนะ บันไดพวกเนี้ย อืม เดี๋ยวเราไปกันต่อนะ ตอนนี้ เราเดินขึ้นมาประมาณสิบนาทีนะครับ อีกสามร้อยเมตร แต่ว่าเราเดินมาครึ่งทางแล้วนะ มีป้ายบอกว่าอีกสามร้อยเมตรถึงถ้ำนะ แนวเรื่องเลยนะ เป็นชัน ชันเป็นบันไดด้วย นี่ อีกสามร้อยเมตร ป้าย ร้อนมากไหม
ที่สุดเลยเว้ยแกร
เท่าที่เดินมานะครับ มีแค่ทางบันไดขึ้นกับทางลาดเล็กๆน้อยๆนะ ทางบันไดขึ้นเนี่ยสักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ส่วนทางลาดประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบห้านาทีละ น่าจะใกล้ถึงแล้วแหละ ไปต่อ
ดูสภาพดิ
เหลืออีกหนึ่งร้อยเมตรจะถึงถ้ำแล้ว อืม ขึ้นรัวๆเลย ไม่แผ่วเลย อีกกี่เมตรเนี่ย
ห้าสิบ ใกล้ถึงแล้ว
เห็นปากถ้ำแล้วนะครับ ใหญ่ ปากถ้ำอยู่นู่น ไปลุย ตอนนี้เราก็ถึงปากทางเข้าถ้ำพระธาตุแล้วนะครับ หลังจากเดินขึ้นมารัวๆเลยนะ แทบจะมีทางลาดน้อยมากๆเลย มีแต่ทางขึ้นนะครับ เป็นบันไดล้วนๆเลยนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะ ก็ถึงหน้าปากทางเข้าแล้ว ตรงนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่อุทยานรออยู่นำเที่ยวเรานะครับ ยังไงก็เราพักตรงนี้แป๊บนึงนะ มันเหนื่อย <laughs> แล้วเดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมในถ้ำเลย โอเคเราพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าถ้ำกันเลยน่าจะมืดหน่อยอาจจะไม่มีคลิปนะครับอาจจะเป็นรูปภาพเหมือนเดิมถ้ำมันจะมืดๆอ่ะ โอเคไปกันเลยครับ ทางเข้าแคบมากเลยนะ มีทางเข้ามานี่แคบมากเลยนะ อืมเป็นเหมือนโถงแคบๆนะ ตอนแรก อันนี้เสียงหมานะไม่ใช่ค้างคาว ตอนนี้เรามาสู่โถงห้องที่สองแล้วนะครับห้องนี้เป็นโถงใหญ่มากเลยเหมือนท้องฟ้าจำลองเลยนะครับเป็นโดมข้างบนครอบเราอยู่มืดมากๆเลยนะครับมืดจริงๆต้องมีไฟฉายมาพี่เจ้าหน้าที่เขาก็มีไฟด้วยนะครับเราก็พกไฟมาด้วยนะมันมืดมากจริง เดี๋ยวถ่ายเป็นถ่ายเป็นรูปไปให้ดูแล้วเนอะว่ามันกว้างใหญ่ขนาดไหนเทียบกับตัวคนเนี่ยอืมมันลึกมากเลยแล้วทางเนี่ยอ้อมไปนู่น ประมาณนี้ นะไปเราลุยกันต่อ เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับตามทางเดินนะทางเดินดีมากอาจจะมีขี้ค้างคาวมาตรงทางเดินนิดนึงแล้วก็มีน้ำหกลงมาทำให้มันเหนียวๆนะครับแต่เดินได้เรื่อยๆนะครับกลิ่นขี้ค้างคาวไม่ได้แรงมากเพราะค้างคาวก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ ที่นี่มืดมากจริงๆนะแล้วก็ถ่ายรูปสวยมากเราอาจจะ take time ใช้เวลาในการถ่ายรูปนิดนึงนะแล้ววันนี้เราคงเป็นรูปภาพซะส่วนใหญ่ที่ทุกคนให้ดูนะในรูปเนี่ยมันอาจจะเหมือนไม่ได้อลังการใหญ่โตนะเพราะว่ามันไม่มีสิ่งเปรียบเทียบเป็นคนเป็นอะไรต่างๆแต่จริงๆแล้วมันอลังการมันใหญ่โตมากๆจริงๆนะไม่รู้จะบอกไงเลยคือมันใหญ่มากอ่ะ เออแล้วเขาก็ไม่ได้มีไฟฟ้าที่ส่องสว่างให้เราเห็นนะว่ามันสว่างแค่ไหนมีแค่ไฟจากโคมไฟเล็กๆบางทีเราอาจจะต้องแอบสอดส่องเองนะเพราะว่ามันไปไกลขนาดไหนครับจะได้รู้ถึงความอลังการของมันเดี๋ยวเราก็ค่อยๆเดินทางกันไปต่อแล้วก็ถ่ายรูปไปฝากละกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เดินมาน็อกรอบแล้วนะครับ ครบรอบของการเดินในถ้ำแล้ว ก็อยากจะบอกว่าที่นี่นะครับ ดีมากๆนะครับ แล้วก็อาจจะมีทางแคบบ้าง แล้วก็กว้างมหาศาลบ้างครับ ก็เดินแบบสนุกๆกันไปนะ เหมือนท้าทายตัวเองว่าจะไปได้หรือเปล่า แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยทางค่อนข้างเดินสะดวกมากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยอยากให้พกก็คือไฟฉายนะครับ หรือตะเกียงหรือโคมไฟก็ได้ที่มันส่องสว่างกว้างๆนะ เพราะในถ้ำมืดมาก แล้วก็ลำพังแค่ไฟของเจ้าหน้าที่เนี่ยอาจจะยังไม่พอนะครับ เพราะว่ามันกว้างจริงๆมันใหญ่มากอะ ยังไงถ้าทุกคนมาเนี่ยก็พกไฟมาด้วยแล้วกัน น้ำเปล่าก็พกมาด้วยเพราะว่าตอนเดินขึ้นมาค่อนข้างเหนื่อยมากนะครับ เหนื่อยมาก มันชัน เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันแล้วเดินลงไปข้างล่างกันเลย เอาละครับก็คงพอประมาณสำหรับการเที่ยวถ้ำพระธาตุวันนี้นะครับ ยังไงอยากให้ทุกคนได้ลองมานะครับ สวยงามมาก อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับ แต่มาถึงแล้วคุ้มค่าที่สุดในโลกเลยนะครับ สวยมากจริงๆ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากนะครับ ยังไงถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ได้นะครับ แล้วดูกันว่าที่หน้าที่เราจะไปเป็นที่ไหนกัน ติดตามชมกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย